สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การประมูลนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อะไรสัมมนาเหรอ <laughs> สัมมนาเหรอเรียกความพร้อมอย่างเงี้ยเหรอคะโอเคค่ะยินดีต้อนรับนะคะ collector ทุกท่านนะคะที่อยากจะมีส่วนร่วมในการจับจอง Foxy นะคะเฉพาะตัวงานนะคะตัวเบียร์ไปต่อรองกับศิลปินเอาเองนะคะว่าศิลปินจะให้เบียร์ศรีราชาไหมนะคะก็กติกาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยพร้อมเพรียงกัน bid เริ่มต้นนะคะที่500 บาท bid ขั้นต่ำ50 บาท ก็แปลว่า50 60 100 1,000 10,000 ขั้นต่ำ50 บาทนะคะวิธีการนะคะ ถ้าอาบอกว่าเริ่มการประมูลให้ยกมือขึ้น600น้องคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ดูเพราะอาไม่รู้ชื่อเราไม่มีป้ายเราไม่มีอุปกรณ์นะคะยกมือขึ้นแล้วพูดราคานะคะ อาจะชี้คนนี้อ่ะพี่ผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อหลากสีเนี่ยสีขาวเนี่ยให้600ประมาณนี้ โอเคถ้ามีคนที่ให้ราคาสูงกว่าเราจะชี้มือไปที่คนที่ให้ราคาสูงกว่าโอเคไหมคะโอเคค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะรูปนี้นะคะ ตื่นเต้นจังเลยไม่เคยนำประมูลมาก่อนเลยค่ะอยู่ต้องดีๆแกลเลอรี่ก็นึกสนุกอะไรให้หนูมานำประมูลนะคะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ด่าแกลเลอรี่ได้เลยค่ะนะคะอย่าด่าหนูนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ Foxy ค่ะเริ่มประมูลที่500 บาทเริ่มค่ะ ค่ะราคาแรกไปที่ 2,000 ค่ะมีใครให้มากกว่า 2,000 ไหมคะ มีใครให้มากกว่า 2,000 ไหมคะ
3,000ครับ
มีคนให้ราคาที่ 3,000 ค่ะ มีคนให้ราคาที่ 3,050 บาทค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 3,050 บาทไหมคะ
4,000ครับ
มีคนให้ราคาที่ 4,000 บาทค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 4,000 บาทไหมคะ มีใครให้ราคามากกว่า 4,000 บาทไหมคะ มีคนให้ราคา 5,555 มีคนให้ราคา 5,555 มีใครที่ให้ราคามากกว่า 5,555 ไหมคะ มีคนให้ราคา 6,000 บาทค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 6,000 ไหมคะ
6,666ครับ
มีคนให้ราคา 6,666 ค่ะมีใครให้ราคามากกว่า 6,666 ไหมคะ ราคา 6,666 บาทครั้งที่หนึ่ง มีคนให้ราคา 7,000 ค่ะ มีคนให้ราคา 7,777 ค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 7,777 ไหมคะ มีคนให้ราคา 8,000 ค่ะ มีคนให้ราคา 8,000 ค่ะมีใครให้ราคามากกว่า 8,000 ไหมคะ 8,000 ครั้งที่หนึ่ง มีคนให้ราคา 8,888 ค่ะ มีใครให้มากกว่าราคา 8,888 บาทไหมคะ ราคา 8,888 บาทครั้งที่หนึ่ง ราคา 8,888 มีคนให้ราคา 9,000 ค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 9,000 บาทไหมคะ
9,999
มีคนให้ราคา 9,999 บาทค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า 9,999 บาทไหมคะ 9,999 บาทครั้งที่หนึ่ง มีคนให้ราคา10,000 กับ50 บาทค่ะ มีใครให้ราคามากกว่า10,000กับอีก50 บาทไหมคะ มีคนให้ราคา 11,111 บาทค่ะ 11,000 มีใครให้ราคามากกว่า 11,111 บาทไหมคะ 11,111 บาทครั้งที่หนึ่ง 11,111 บาทครั้งที่สอง ขายค่ะ เป็นการประมูลค่ะ ยอดการประมูลทั้งหมดในวันนี้นะคะปิดยอดลงที่ 11,111 บาทนะคะให้กับพี่ท่านนี้นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
อุ้ยดูเดือดเนาะสนุกจังเลยค่ะมีประมูลอีกไหมคะอยากจะประมูลอีกสนุกมาก ยอดการประมูลนะคะรูปของพี่ชีส อานนท์นะคะที่เราประมูลในวันนี้นะคะปิดยอดไปที่ 11,111 บาทค่ะ สนุกจังเลย
มอบเบียร์
หา
มอบมีมอบด้วย
ต้องมีเพลงมอบด้วยเหรอ
แกล้งมอบ
แกล้งมอบ พี่ชีสเมาปะเนี่ยไม่ได้เมาใช่ไหมแกล้งมอบเองเอาลงมาดิ
ไม่เอา มอบเบียร์มอบ
อ๋อมอบสิคะมอบพี่ก็ทำสิจับไปอยู่ โอเคค่ะ พี่ทิพย์ส่งมอบค่ะ
กล้องนี้เลยนะคะ
อาถรรพ์อาถรรพ์
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ชนะการประมูลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ร่วมสนุกกับเราจนมาถึงท้ายของกิจกรรมนะคะขอบคุณทุกท่านจริงๆแกลเลอรี่พี่เติ้ลลึกลับมากแต่ทุกท่านก็ยังให้การตอบรับงานแกลเลอรี่ Art ของ